สบายดีพี่น้องสบายดียามเช้าๆพี่น้องเอ้ย ตื่นเช้ามากับบรรยากาศลมพัดวอยๆ มื้อนี้ก็ หนาวเย็นพี่น้องยี่สิบองศา ถือว่าหนาวเติบแล้ว อยู่ทาง แขวงเฮานี่พี่น้องหนาวสุดสิบห้าองศาน่ะถือว่าอาบน้ำนี่โอ้ย
อันนั้นยากแต่ว่า
ยากแหละเดะ สิบห้าองศาเคยหนาวสุดแต่สิบห้าองศาหั้นแหละ มาเลาะหาหมากบวบเลยพี่น้องเอ้ย
สิบห้าคือสิบสี่บ่โอ้โหหัวมันคือเหี่ยวเลย
<coughs> มันตายแล้ว
ลมตาย
งัวมาเฮ็ดมันวานนี่
โอ้ยหมามันงามใช่ไหม
ตายเบิดแล้วล่ะ
เฮ้ยบักกีฬาชุบเก็บมาให้มันนั่นแม่นี่เนยมานี่มันเริ่มหวานเลยเลย เดี๋ยวนี้เลย
อากาศก็ เย็นเย็นพี่น้องเอ้ย
เห็นบอกบวม มันสวย
ความรู้สึกอยู่ประมาณสิบเก้า
คุณจะมาให้ช่วยหน่อย เออมันละ
เริ่มลมวอยๆ
เอาหัวลงมา
อีโด
หวานเลยเนยแล้วมันอยู่ห่มมันหวานอ่ะ
การเผาเที่ยงเขากลางคืนพี่น้องนี่ สองตัวน่ะไปนอนอยู่กองเฟือง
จะดีเด้อวะ
เหลือตัวเดียวนี่แหละ อยู่นี่หาวเป็นหาวหมอนี่ทันบ่หนีบ่ยอม นอนดีโด ไม่หนีไม่ยอมตะกี้ขาโค้งเริ่มสิเศร้าแล้ว
ตะกี้ว่ามาสีหลายค้าคงสีลาวมาค้าอ่ะ
คนแดงเลยบ่านะ
แดงเลยเหลืองกับเหลืองอยู่
อืม ได้ยังเนี่ยบัดนี้ ทำไมก็โหดแต่เช้าแต่เสี้ยวแท้
สวัสดีค่ะลุง
ได้ใส่เสือใหม่ได้ไหมพี่น้องเอ้ย แม่ฝากมาใหายได้นะ
อืม นั่นใส่เพิ่นอยากเนาะแลดีโดนี่เนาะเรียกเรียกแขกแตกคนกันนะ
มาชิมมันด้วยเหรอ
บ่กินดอก
กิน ตกเลยนะเออเออตาย
ไปเบิ่งผักก่อนพี่น้อง
ตามเห็นตามพี่น้อง
เหลือกเรียกว่ามาสองหมดเลย
ใส่มันป่องบ่ได้
มันวิ่งเขาดูไปเลย
หาแนวไม้เต็งให้หน่อยหน่อย
เดี๋ยวตัวเขาออกไปเลย
เออหาไม้เต็งให้หน่อย
เราต้องเอาไม้ขอนคุยนะจริง ได้ในหรอ อืมออกแล้วบักแตงหัวบักแตงข้างหลังผูกเป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่พี่น้อง เดี๋ยวเอาเครื่องออกแล้ว
เอามันหลุดแล้วเพื่อนเอาให้ยัง
อืม
นี่เห็นบอกหน่อยปรินเป็ดนะ
อาจจะเข้ามาบอกเข้ามา เข้าแล้วมันจะเจ้าหา อ่าเดี๋ยวบักถั่วเขามันคือออกมานี่วะ มันกำลังสิออกบ่
นี่เนี่ย
อ้าว ก็สีมันมันจะบอก
สิออก ออกยังสิบ่ออกนั่น
อืม
กำลังสิออกแล้ว
การ การผักได้ก็คือเป็นแบบนี้
มันออกบ่อยากพร้อมกันเนาะ
นี่พักอันนี้ นี่
โอ้ยผักบัวหากับปลอ ผักกาดให้น้องเลย
ประกาศออกงามก็หมูดีกาดล้าย หาปนใช่ได้มากินค่ะ
อือหือผักกาด
ผักซี่กำลังแตกเท้าขะยะเอ้ย
ไอเดียวช่วยมาแตก อายุ
บ่แม่น
อยู่เด้ออีกคนนึง
เดียว
เพื่อนออกก่อนพี่น้อง
ไปแล้วมันที่ใหญ่แล้วมันออกยากเนาะ
อืม
คือปีกายนี่มาเถอะมาสิกินค่ะ
หกเจ็ดแปดเก้า
เราก็มาหลือเพื่องออก ดีโดอย่าอย่าไปเหยียบพักเด้อดีโดเด้อ ยินบ่ เด้อ เผาตารางเทียงโอ้ยเลี้ยงมาค่ะจะเป็นคูนคักพี่น้องเอ้ย
จะไม่หูจะควม
คำคูนเลยได้
อืมผมเป็นอยู่ภาษาบ่
จะได้ซากระตุ่มเท่านั้นแหละชนเห็นบ่ มาดู
ใส่เสือคืองามแท้เฮ้ย
เดี๋ยวจะมีแบบน้อยตัวหนึ่งพี่ตัวกี่ตัวสามพี่ ตัวแดงๆ
อืม อืมตัวนี้อย่างน้อยพอดีเลยตัวนี้นะวะ สีฟ้าก็งามเนาะ
อืม
ผักสลัดนี่ยัง ยังพันออก
เด่นเด่น เด่นเด่น
แม่นบ่ แต่ว่าผักอันนี้ผักชีลาวเขาออกก็ได้พี่น้องเลยเดี๋ยวใส่เบิ่ง มันแตกมันขาวขยะเลย งามงาม
เอาโลกข้างในนี่อย่าหาว่าถ้าเหยียบพักอย่างนี้
นี่นะพี่น้องกำลังขาวกำลังแตกงอกขาวเด้เห็นปะ นี่ ป้าแต่ผักชีนะทำสีหน้า ไว้แกงใส่หนู ผักชีลาวเนี่ย
ใช่
เรียกกำลังแตกขาวขยะอยู่ กินแต่เช้าเลย สิไปเบิ่งอยู่บ่หมอลำเหลืองนะ ไป ไปเบิ่งบ้านน้ำโมงนี่แหละสิพาไป
วันนี้
วัน
จัน
วันที่ยี่สิบสาม
มือนี้วันที่สิบสาม
วันคานดิถึงวันคานดิบ่ ถ้าเราบ่ผิด
เออจ้าหลักพลาดเนาะ
เออตอนนี้ชุกเสาร์ก่อน มื้อนี้วันหยังนักเรียน มื้อนี้วันศุกร์
อืม
แม่น
วันที่สิบ เจ็ด
โอ้เก่ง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 บ่มีใครบอกเลยนี่
รู้จักว่า
อืม
มันที่แปด
ต้นบักพริกนี่จะคุ้มนี่
อาทิตย์หน้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าคุ้ม
อืม เก่งอยู่เมื่อวานวันที่เท่าไดสามเมื่อวานไปโรงเรียน
วันที่สิบหก
โอ้เก่ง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  เก่งหลาย ใครก็แต่
กินปะ
ใครก็แต่ก่อนหลาย แต่ก่อนบ่ฮู้จักมื้อจักวัน
ง่าย ง่าย
อันนี้เวลายายถามโอ้แต่บ่ฮู้จักคืองามแท้แล้ว เหี่ยว
เอามัน
เหี่ยวอดหยอดอยู่ เดี๋ยวมันเบิดซะเนาะ
งัวกินได้นี่
ถือว่าไปตอนมัน
งัวมันกิน งัวได้กิน
โอ้
โอ้ยโอ้ย
ย
สิบรอดอะไรนะแล้วมันพอเท่านี้แหละ มันใหญ่มันใหญ่เกินไปพุดขึ้นมาแต่หากกระดีกระดีมา
อืม
ตามหักแกะอ่อนหอมอยู่
ตายแล้ว
มันเอายังข่าวมาได้ได้ได้เหรอ บ่
<laughs> อู้มันออก เอามันออกมันดีโดด
ออกค่ะ
ไปตาหัวป้าบุ
ออกวะ
ข้างนอก
ออกวะ
นะเย็ดไอ้ได้
ออก
ต่อไปก็สิผักก็สิเขียวงาม
หัวใจต้องคือเต้นแห้งเลยเหรอ
หึ
หัวใจคือเต้นแห้งแท้
หนาวบ่ลูก
บ่ ดึกดึกดึก
ผู้เจ้าน่ะแป้งบอนให้นอนได้แต่ว่าน่ะถ้าเธอบ่นอน แต่อีปุ้ยกับบักดุกน่ะมันไปนอนนำกัน
ได้
กองเพื่อง
เออจะลงเที่ยวกันเลยไม่ได้ถ้าจะเต้นรถเต้นดอง
อันนี้บ่ สองสาวเพิ่นอันใด
ฮะลืมหาคนอยู่
เออยามันบ่มีไก่ เราจะมาอัด
เอาไปใส่ยาหลบบวกนะ
อ้าวไปกินกับอันป่นปลาได้มัน
ก้ม ผัดไก่เจียวแข็งแห้งแข็ง
อากาศหนาวพี่น้องเอ้ย เด้ตรงโต๊ะอยู่นี่แล้วต่ำๆนี่พอดีหนึ่งกินอยากกินอยู่
ไห
เอาใส่ไง
มันอยากเหี่ยวบ่ เอาละ
ไห
ตาถั่ว หาดูหน่อย
เออ อ่าฮะ
มาดู
เอาหาเห็น
มาดู
เกี่ยวเลยพอเกี่ยวเลย
มาดู
น้องเนยบ่เห็นอ่ะ
มาดู ร้อย ตัวเอาอยู่บ่วะ
ใช่
เอาแล้ว
โอ้ยังน้อยอยู่สิเอา
โอ้ยังหน่อยสามสี่หมาคุณนะนะงามมะลิ
ไหน
เห็นไหม อืมสี่หมาคุณได้แล้วผม ไปเรื่อยๆเครือนี่คืองามแท้เครือนี่ได้กินตลอดเลยนี่ได้กินแต่ผีมาพี่ จนสุด
ฟ้าดูป้ายอันนั้นคือกระดิกกระโดดเถอะ
โอ้ตรงโต๊ะตรงโต๊ะนี่เนาะ
ที่จะมายาว
กล้วยก็พอดีตึงได้หั่นนะ ตึงเบิด แต่ว่ามันยังบ่ทันได้สุกก็มันสุกคาเครือ
นี่โดดมือหนาวอ่ะ ถ้าบังโทรศัพท์นะฮะไม่จะพูดตัวหัวได้อันใส่เสื้ออะไรก็ไปโรงเรียนหรือให้ไม่ต้องพูดถึงหัวได้มาอันเดีย อ่าใส่เสื้ออะไรไปโรงเรียน
เออมาสิเสียไปโรงเรียน
เรียนมันอย่างมันนี้มันนี่แหละ
มาก็มีโรงเรียนบ่มาก็ได้
มัน
มาจะเสียวงเงี้ยบ่ดิโด
สู้กับขั้นน้องค่ะ น้ำใหม่อยู่ขั้นน้องก็ออก มันอยากกินน้ำโตประตักเลย โอ้อากาศหนาวพี่น้องเอ้ยดูแลสุขภาพกันเด้อ ทางกรุงเทพนี่คือสิบ่หนาวปานใดดอก
นี่นี่
เฮาอยู่มาเท่าใดปีก็ยังมีหนาวอยู่เป็นบางมื้อ
นี่ นี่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 
มันคือว่าแหละตึกแถวหลาย
โอ๊ยกูให้กินมึงก็จะมาเรียกปากกู
อยู่ในตัวเมืองก็ ฮอดบ่หนาวซ้ำ อยู่บ้านนอกก็นี่นะ
ให้ถึงนั่นนี่
มากระทันหน่อยนะตึกปลาผาดลงมาเมื่อวานมันก็หลายนะ เอากินบ่เบิดดอกมันน่ะนะ
อะไรวะทุกๆวะ
บ่พระผาดเอาบัวแล้วมันหล่นมา ตอนยังใบประกอบกำลังสิป่งพี่น้อง
เป็ดลุยกองเครื่องมันหย่อย
เต็มอยู่บ่ ขาวลูกเลย
มาหาไข่บ่ ไข่หกกันเป็นสิบหัว
อาณาจักรเป็ดละเจ้าและ
ปีใหม่ก็สลองกันอีกแล้ว
ปิ้งเป็ดเอือบพริกบ่
คนนี่เต็มเลยคนไปดิ
มื้อนี้คือบ่เห็นกบโดดถือถือ นี่ปะลุ
โอ้ปลามันกินเหงื่อเนาะมันหนาว
ง มันยังพันมาจ้ะ ปลากระนาวเป็นปลาก็ได้
หนาวบ่มากินเอาเหงื่อโอ้ย
เออเข้ามาเอาเบิร์ดเดี๋ยวบอกกันนะ
หนาวแล้วไปรีบ่ไปนอนตุ่มผ้าห่มบ่
<laughs>
เรียกมันหูจม
นาก็มากินคือเก่ามันทางมาสานี่ เด้เขาตุ้มๆมาเลย
คือสิตัวใหญ่สิตัวดุมดุม
ปิ้ง ปิ้งปลาเอือกพริกเด้ปีใหม่ ไปเลย พ่อใหญ่ ตะกี้น้องเนยไปนำเล่าประจำ
แบบ
อืม เอาขี่รถถีบไปวะสิ
ไม่ใช่
ไปโรงเรียนบ่แล้วอะไปไปสิไปส่งแล้วอะ
บ้า
<laughs>
ไม่อยากไปยังเจ้า
คือโจร แซวไว้นำ
ได้มากินเลยเนาะ เออเถอะ
เอารถดีโดคือโจรน่ะ
เพราะว่าตอนตอนตีหานะประมาณสิบเก้าองศาความหนาวนะ พอดีแสงแดดออกมาแล้วประมาณสามองศา โอ้ยหัวปลาสองสองอยู่พี่น้องเลย
เป็นมันเบิ่งเนยจะกินอาหารดี
อืม ป้าดาวบอกให้น้องเนยเต้นให้เบิ่งว่ากัน
หัวมันใหญ่อยู่เด้โอ้สองสามสามนี่
อืม จุ้มจิ้มจุ้มจิ้มอยู่ไหนพอได้รุ่น ปล่อยไว้ก็ได้เป็นมาเกลือคู่มือคู่มือ
พี่น่ะปล่อยละลาย
ปีหน้านี่ปล่อยจักสองร้อยสามร้อย
ถ้าได้น้องหน่อยนี่ปล่อยน้องหน่อยน้ำ
แม่น
มันก็สิมาจกเข้าวงจกแล้วก็เลย
ทางเบิ่งมานี่เนาะเขายังจกอยู่ผู้อยู่ น้องปังเมื่อวานนี่
เจ้าคือเห็น
เอ้าเบิ่งในคลิปสาวเอื้อย เอื้อยไปถ่าย
เราไปยังซื้อ
ไปบ้าน บ้านบูมี
จกน้องหอยปังหน่อยแม่นบ่
เออห้อยปังบ้านนี่นะ
ไปทางบ่
ในทางลงกันน่ะเด้ พอกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณที่ติดตามรับชม แซวๆอยู่ปู๊ปลาชิวมีตัวใหญ่ๆนะดาวมึงเนี่ยผู้ ป้าเถอะ
หนาวอยู่กลางคืนน่ะ หนาวอยู่
เหมือนกัน
หนาวบ่
ตอนนี้นะ
ป้าแม่บัว
หนาวบ่
หน่วยใหญ่ดีเนาะ
ป้าบักบัว
มันหน่วยใหญ่เกิน
เอานี่
มันแก่มันแก่
แก่